เจริญพร อาตมาก็พระปลัดลอยคันติวโรเจ้าวาดวัดวิเชียรบำรุง
ครับ
หรือวัดท่าน้ำที่เรียกกัน
ครับ
นะก็อยู่ที่ นี่คือวัดวิเชียรบำรุงนะก็ประวัติของอาตมาก็ย้าย
ครับ
บวชที่วัดป่าเลไลทอง นะ
อืม
หมู่13ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรี
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็ ในด้าน การศึกษาก็ไป ศึกษาที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะที่หล่มสัก
ครับ อ๋อครับ
นะแล้วก็ไปปฏิบัติศาสนกิจนะ
ครับ
ที่ศูนย์พัฒนาศาสนาแคปซนนะ
อ๋อ
ของสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมของมจรนะก็เป
อืม็
นศูนย์ปฏิบัติธรรมของมจรทุกปีเขาก็จะมีการมาปฏิบัติธรรมอาตมาจำพรรษาอยู่นั่นประมาณ 6-7 ปีนะประมาณนั้นนะ
ครับ
ไปจำพรรษาที่นั่นแล้วก็ไปเรียนรู้ธรรมะการปฏิบัติอะไรพวกนี้ที่นั่น
อืม อืมได้จบ ปริญญา
จบปริญญาโทที่รามคำแหงแล้วก็ปริญญาตรีที่
ปริญญาโท
มหาจุฬา
อืม
มาบวชเนี่ย สมบูรณ์แล้วแต่ตอนที่อาตมายังเด็กๆอาตมาเป็นคนที่เนี่ยเนาะ
ฮะ
ก็เป็นคนที่พื้นเพที่นี่เลยแล้ว
อืม
ก็จะเห็นการสร้าง โบสถ์มาแต่ก่อน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงปู่เหลืองหลวงปู่เหลืองที่เขาเรียกกันหลวงปู่เหลืองแล้วก็
ตั้งแต่องค์เริ่มแรก
ท่านก็ จะมีศาลาวิหารอยู่ตรงนั้นตรงข้างสระน้ำโยมจะเห็น
เริ่มแรกใช่ไหมครับ
ใช่ๆท่านก็จะเป็นคนสร้างพระนอนนี่แหละ
อืมอืมอืม เริ่มแรกเดิมทีอยู่ตรงโน้นแล้วก็ท่านมาสร้างพระ
ใช่ ตอนนี้วิหารที่ท่านเราไปไหว้อยู่คืออดีตเจ้าวาดอยู่ตรงนั้น
อืมอืม
จ้ะแต่ว่าท่านก็สร้างตรงนี้แหละสร้างโบสถ์เสร็จท่านก็มาสร้างพระนอน
ครับ
แค่นั้นแหละ
อ๋อหลังที่กำลังก่อสร้างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ๆตรงนี้ก็
อ๋อเป็นพระนอนอันนั้นเป็นพระหลวงปู่เหลือ
โบสถ์ ใช่โบสถ์
อืม
แล้วก็
นี้ จะเป็นโบสถ์เก่าแก่แต่ว่า
ใช่ มันก็
อาจารย์ได้บำรุงคือมันทรุดโทรมตาม
อายุ
สภาพใช่ไหมครับ
จ้ะ เนื่องจากว่า
แล้วเราเห็นว่ามี ที่เก่าแก่กว่า พระนอนนี้อีกก็คือหลวงพ่อ เหลือใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็ประมาณ
ชื่อนี้มาตั้งแต่นานแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ไม่นานอาตมาก็มาตั้งตอน <chuckles> เห็นเขามาเรียกกันตอน ตอนที่หลังจากโบสถ์มันพังหลังคามันพังลงมา
อืม
เราก็อาตมาเขาก็เลยมันเมื่อก่อนเขายังไม่ได้เรียกไม่ได้ตั้งชื่อมัน เราก็เลยตั้งชื่อให้ท่าน
อืมครับ ครับ
ตั้งชื่อให้ท่านว่าหลวงปู่เหลืออะไรงี้
หลวงปู่เหลือเหตุการณ์
จะได้
ทำไมถึงบอกเหลือเหลือคือมายังไงเป็น
อ๋อ คือหลังคาโบสถ์มันพังมาในช่วงปี 2500 น่าจะ59มั้งอาตมาจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิด 59
โอ้ ครับ
59หรือ58ซึ่งมีข่าวอยู่นะ
อะฮะ
ข่าวว่ามันหักลงมามันก็จะหักไปครึ่งหนึ่ง
อยู่ดีๆก็พังครืดลงมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ๆพังครึ่งวันนั้นโดนพายุ
เออ
เข้ามาแล้วก็พังลงมาแล้วก็ทีนี้พอพังเสร็จก็ มันก็ไม่ได้มีการบูรณะตั้งแต่หลายปีแล้วตอนนี้อาตมามาอยู่ก็เลย มาเห็นแล้วก็คุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็ต้องการบูรณะ
อื
เนื่องจาก
ม
มันก็อยู่อย่างนั้นมันก็กลัวมันจะพังลงมาทับพระประธานอีกทีหนึ่งมันจะมีหลังคาจั่วด้านหลังเนี่ยจะค้างอยู่
อ้อๆๆ ครับ
มันก็จะบัง มีพระประธานนั่งอยู่ถ้ามันหักลงมามันก็จะพังใส่พระประธาน
อื
แต่ว่ามันไม่ได้ผลักลงมาทั้งหลังเราก็เลยกลัวว่ามันจะหักลงมาพังลงมาเนื่องจากมันเป็นไม้
มๆ ครับ อ๋อเป็นไม้สมัยเก่าแก่ตั้งแต่นานแล้ว
โครงสร้างมันเป็นไม้ใช่ๆใช่เป็นต้นไม้ ไม้เขาเรียกไม้มะค่าเก่าๆอะไรเงี้ยไม้มะค่าแต้อะไรเงี้ย
อืมอืมๆ
แล้วก็ไม้ มันก็กลัวมันจะมันอยู่ตรงโครงพอดีอะหลังคาเป็นไม้กลัวมันจะหักใส่
ครับ ครับ
ก็เลยรื้อ กลัวว่าพระท่านจะ
ก็ได้มาเป็นหลวงปู่เหลือเท่าทุกวันนี้ <chuckles>
เดี๋ยวมัน ใช่ก็เลยอาตมาก็เลยให้ชื่อว่า
เออ
น่าจะตั้งหลวงปู่เหลือท่านเหลืออยู่
อืม
นั่น ชื่อเป็นมงคลหน่อย
ครับอาจารย์ก็เริ่มสร้างนี่เนี่ยทำโครงสร้างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ทำมาได้5ปีแล้ว5 ปีแล้วตอนนี้
อืมครับ
ก็สะดุดไปช่วงโควิด2ปีที่แล้ว
ครับ
นะช่วงโควิดก็สะดุดนิดหนึ่ง
ครับ
ก็มีญาติโยมมีศรัทธาก็ ร่วมทำบุญไปเรื่อยนะแล้วก็
อืม
ตามกำลังศรัทธาที่โยมเขาร่วมทำแหละก็มีหลายโยมชาววิเชียรบำรุงมั่งชาวบ้านชาววิเชียรมั่งอะไรก็มาร่วมทำกันคนกรุงเทพก็มีส่วนหนึ่งมาร่วมทำบุญ
อ๋อครับครับ อืม ครับ
นะ
ที่เขารู้ส่วนมากมาจาก ปากต่อปากหรือว่ามีคนมากราบไหว้
อ๋อก็มีโยมมากราบไหว้นะพระนอนมั่งแล้วก็มีบางทีก็มีโยมมา
แล้ว อืม
เที่ยวมั่งอะไรเงี้ยเที่ยวพระนอนมั่งมาไหว้พระนอนมั่งนะ
ครับ ครับที่เห็นนอนพระนอนนี่เป็นสวยงามมากนะครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วอาจารย์จะคิดว่าจะสร้างอีกจะเสร็จอีกนานไหมครับ
<chuckles> ยังไม่รู้โยม <chuckles> จ้ะก็รอ
<chuckles> ไปเรื่อยๆก็นะครับถ้า
ก็ไปเรื่อยๆแล้วแต่กำลังศรัทธา
อาจารย์ก็ชวนเชิญลูกศิษย์ลูกหาเลยนะครับว่าเชิญชวนเลยครับ
จ้ะ ถ้าโยมท่านใดจ้ะถ้าโยมท่านใดที่จะร่วม ทำบุญนะ สร้างโบสถ์ด้วยกันร่วมบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันก็ขอเจริญพรนะ เดี๋ยวให้ทางโยมเพจโยมติดบัญชีไว้
ครับ
ที่
ครับ
ที่เพจของโยมแล้วกันเนาะมันจะมี
ที่หน้าวิดีโอ
จ้ะ ใช่ๆได้ก็จะมี ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะถ้าโยม
อืม
ตามกำลังศรัทธาโอนเข้าบัญชีวัดได้เลยนะตอนนี้เรากำลัง
ครับ
จะมุงหลังคาตอนนี้นะ
อืมอืม
ขั้นต่อไปก็เดี๋ยวก็คงจะยกช่อฟ้าอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
จ้ะประมาณนี้
ตอนนี้เริ่มไปได้สัก40%ได้ไหมครับหลวงพ่ออาจารย์
ไม่ถึง20ได้ไหม มันเพิ่งเสร็จโครงสร้างแล้วก็เริ่มลงมือทำ
ก็ไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะก็แล้วแต่ศรัทธาก็อยู่ที่
จ้ะอะไรไปเรื่อยๆจ้ะ
ว่าถ้าใครอันนี้ลึกมาลึกแค่ไหนครับอาจารย์จากเส้นกรุงเทพมาเข้ามานี่คือเป็นสี่แยกวิเชียรเอ้ยสามแยกวิเชียรใช่ไหมฮะ
จาก จากสาม
เป็นสามแยกวิเชียรเนาะ
ก็ใช่ก็จากไก่ย่างจะดังหน่อยสามแยกวิเชียรนะก็จากนู้นจากสามแยกเข้ามานี่ก็ประมาณสัก6 กิโล นะประมาณนี้6
อืม
กิโล
เลี้ยวขวาเข้ามา
ใช่เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะมีป้ายบอกทาง
ครับ
นะแล้วก็ ทาง ถ้ามาจากกรุงเทพก็น่าจะประมาณ300 กว่าโล
อืมอืม
ประมาณ300 กว่า
มาดูพระพุทธรูปที่เก่าแก่มากเลย
นะ จ้ะบางคนก็
เห็นว่ากี่ปีแล้วอาจารย์ พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในอะครับ
ในโบสถ์ก็ ประมาณสัก60-70 ปีแล้วมั้งน่าจะประมาณสัก70กว่า
อืม
2471ไอ้2497
ครับ
ปี2497นะที่ถ้าทำ
ครับผม
ก็ น่าจะประมาณนั้นแหละจ้ะ
ครับผมก็ขอชวน เชิญนะครับ มาบูรณะ
นะร่วมปฏิสังขรณ์
โบสถ์ครับกับพระอาจารย์นะครับผม
จ้ะ
ก็ถ้าใครแวะมาไม่ไกลนะครับแวะมาช่วยพระอาจารย์สร้างหลวงปู่เหลือนะครับพระศักดิ์สิทธิ์มากคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอวิเชียรนะครับ ก็กราบ อาจารย์ครับที่ให้สัมภาษณ์ <laughs> ขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะเจริญพรเจริญพรเจริญพร ต้องเดินรอบๆโบสถ์ต้องเดิน นู่นถ่ายหัวพญานาคนู่น <laughs> ถ่ายหัวพญานาคนี่คือช่อฟ้า
อันนี้เป็นช่อฟ้านะครับที่กำลังปั้น
ออกเก่าๆใช้วิธี
ไม่ได้แตกไม่ได้อะไร ไม่แตกไม่อะไรเลยแค่
ข้างในก็จะมีเหล็กแล้วก็มีหิน นี่หินอะไรหินที่เป็น หินอะไรที่เป็นก้อนๆเป็นรูๆใส่เรียง ทำเรียงกันนี้